สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา แนะนำเทคนิคในการสานซี่ลวดนะครับ ผมจะบอกโดยทั่วๆไปนะครับสานแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีพิเศษอะไรแต่ว่าจะต่างจากการสาน แบบการเรียนการสอนอยู่พอสมควรนะ โดยเรื่องพื้นฐานทั่วไปผมจะไม่พูดถึงนะครับจะมาพูดถึงเทคนิคและก็ทริคเลยครับทำไงให้สานเร็วสานถูกนะครับ ไม่มีผิดนะครับส่วนเรื่องตั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เรื่องจากการ คัดนะครับคัดซี่ลวดข้อสั้นข้อยาวเนาะหรือว่าข้อองศาแล้วแต่เราจะเรียกนะครับมันจะมีข้อสั้นข้อยาวนะครับให้เราเอาข้อสั้นมาก่อนนี่ข้อสั้นมาก่อนใส่ไปเอาอย่างง่ายๆครับใส่ไปรูเดิมรูเดิมตามรอยนะครับ อย่าเพิ่งคิดอะไรมากถ้าเกิดมันไม่มีรอยหรือว่าเป็นดุมใหม่ก็ใส่แบบ ซี่เป็นซี่นะครับใส่ให้มันครบ ซี่เป็นซี่จะฝั่งละ18ซี่นะครับในรถทั่วๆไป ครับแต่ความเป็นจริงอ่ะเราก็ใส่ไปเลยครับไม่ต้องไปนับว่ามันมีกี่รูกี่อะไรนะครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวใส่ไปเลยครับ พอใส่เสร็จฝั่งหนึ่งปุ๊บเราก็ยกฟึบให้มันร่วงลงไป แล้วตะแคงให้มันตกไปฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็พลิกขึ้นมา ปึ๊บ <coughs> แล้วทีนี้ในกรณีที่ มันไม่มีรอยเนาะอันนี้มันมีรอยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงไม่ตรง เราเสียบรูไหนก็ได้หรือเปล่า ให้เราดูนี้ครับปกติซี่ที่ข้อสั้นนะครับข้อสั้นเนี่ยเวลาเราสานลงไปเนี่ย มันจะต้อง ชี้ไปทางฝั่งนี้นะครับจะไม่ชี้ไปทางนี้นะครับ ชี้สวนทวนเข็มนาฬิกานะครับอย่างนี้ นะครับตามหลักเลยครับ ตามมาตรฐานโรงงานนะครับ ให้เราดูว่าเวลามัน ชี้ไปทางนี้ อีกฝั่งตรงข้ามมันต้องชี้ไปตรงข้ามนะครับอีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราชี้ตรงข้ามและ มันต้องไขว้กันอยู่นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะไขว้กันอยู่ถ้าเกิดตรงนี้มันจะไม่ไขว้นะครับเห็นไหมมันจะอยู่คนละทาง เนาะ ให้เรา แย่รูนี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันจะผิดถูกอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปร้อยรูนี้ปุ๊บ เวลาเราขึ้นไปที่ล้อซี่ตัวนี้จะมาตามกันทันทีนะครับจะไม่สานกันอย่างนี้นะถ้าใส่เราใส่ไปรูนี้นะมันจะมาทางนี้แต่ถ้าเกิดเราใส่รูนี้มันต้องมาทางนี้รูมันถึงจะตรงกับ รูของ ขอบล้อนะครับแล้วเราก็ใส่ไป
ใส่อย่างรวดเร็วเลย วันนี้ฝนตกนะแต่เช้าเลยพี่เกียจแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอย่าได้นะครับ
พอใส่ครบปุ๊บเหมือนเดิมครับยกขึ้น ยกให้มันร่วงลงแล้วก็ตะแคงเหมือนเดิม เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ แล้วก็อันนี้ก็ทริคอีกทริคหนึ่งนะหลังจากที่เรา สานไปเสร็จปุ๊บให้เรามาดู ปกติทั่วไปที่เขาสอนกันนะครับให้นับรูเนาะหรือไม่ก็สานให้หมดเลยนะครับแต่ที่ของผมคือให้สานแค่เฉพาะ ข้อสั้นไปก่อน นะครับ โดยอย่างที่บอกหันข้อสั้นไปทางทวนเข็มนาฬิกาในฝั่งข้างบนนี่เนาะ ก่อนให้เราพลิกมาก่อน เพื่อป้องกันนี้ด้วยถ้าเกิดเราบางทีเราใส่ขอบรูที่มันเป็นสีเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ซี่ลวดเยอะมีโอกาสที่ปลายซี่ลวดเนี่ยมันจะไปขูดขอบล้อสีถลอกได้นะครับ ให้เราทำเนี้ย จัดระเบียบตั้งกลมไปก่อน แล้วทำไง นะครับให้เราดูขอบล้อนะครับมันจะมี รูเห็นไหมอันนี้รูคว่ำรูหงายนะครับรูคว่ำรูหงายชัดเจน นะครับซึ่งสมมุติว่าซี่นี้นะมันมาจากทิศนี้นะ มันจะเป็นรูนี้ไปไม่ได้นะครับมันต้องเป็นรูนี้เท่านั้นรูเดียวนะครับเนี่ยที่รับกับซี่นะครับองศาของซี่ลวดนะ เห็นไหมมันจะมีรูเดียวเท่านั้นที่รับมันนะครับอันนี้ไม่ใช่แน่นอนอยู่ข้างล่างและรูนี้มันหันไปทางนู้นไม่ใช่นะครับอันนี้คว่ำลง สังเกตไหมเห็นไหม มันจะมีความลงหงายขึ้นอะไรเงี้ย แต่ให้เลือกรูที่ รับกับซี่นี้เท่านั้นแค่นั้นเองแล้วเราขันไป
โอเค ไปไม่ต้องรีบ
ถามว่านับรูได้ไหมว่ากี่รูกี่รูคือเราไม่จำเป็นต้องนับนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีรูบังคับต้องใส่ได้รูเดียวเท่านั้น เดี๋ยวทำมือเดียวก็จะยากๆหน่อยเดี๋ยวเราใส่ ไปพร้อมๆกันค่อยๆใส่ไม่ต้องรีบ ครับเพราะว่าบางทีคนเขาไม่เข้าใจนะครับเขาจะได้ดูย้อนหลังได้เนาะ ซี่ต่อไปก็เหมือนกัน ใส่ซี่ต่อซี่นะครับซี่ถัดไปแล้วก็เห็นไหม ไม่ต้องนับนะครับมันจะมีรูเดียวเท่านั้นที่รับมันแน่มันก็คือรูนี้ เห็นไหม มันคือรูนี้เท่านั้นที่รับมัน รับกับองศาของนี่ซี่ลวดที่เอียดตะแคงมานะครับ เราใส่ไป แค่นั้นเอง เราก็ใส่ให้เสร็จเดี๋ยวผม สต็อปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูตอนที่สานเสร็จฝั่งหนึ่งก่อนว่าเป็นยังไง หลังจากที่เราสานเสร็จไปแล้ว